สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้าครับรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาเดิมครับบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปครับณเวทีมวยไทย7สี 4คู่ในรายการครับก็อาทิตย์นี้เป็นนัดชิงมวยรอบปูนเสือนะครับมีชิงอันดับ 3 แล้วก็ชิงชนะเลิศนะครับวันนี้เราจะได้รู้กันสักทีครับว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือนัดที่ 23 นะครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดข้อมูลมวยล่วงหน้าครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกเป็นการชิงอันดับที่ 3มวยรอบปูนเสือครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับพบกับโชคพิชิตโชติบางแสนครับเวทพิกัด 113 ปอนด์ คู่ที่2ครับเป็นสิทธิชัยสอเดชะพันธ์ครับพบกับเจ้าศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับเวทพิกัด 126 ปอนด์คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครับครั้งที่ 23 นะครับเจ้าเป๊กปตททองทวีครับพบกับยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิม 113 ปอนด์ครับส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกครับต่างศึกต่างสายครับวุฒิกรสวนน้ำทานจิรีครับพบกับเพชรศิลาวอลและชาครับเวทพิกัด 122 ปอนด์ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไว้ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ล่างคลิปนี้ เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับมีการปรับเปลี่ยนคู่มวยยังไงผิดถูกประการใดต้องขออภัยสมาชิก FC กันมาด้วยส่วนคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบตอนนี้ก็เป็นคู่มวยอัปเดตล่าสุดตามนี้ไปก่อนนะครับ ไปกันที่คู่แรกครับชิงอันดับที่3มวยรอบปูนเสือครับครั้งที่ 23 นิติกรสวนน้ำทานคีรีครับพบกับเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนครับเวทพิกัด113 ปอนด์ครับ นิติกรสวนน้ำทานคีรีเดี๋ยวว่าปอเพชรศิริครับน้องชายเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีวันนี้พี่กับน้องขึ้นเวทีเดียวกันรายการเดียวกันเลยนะครับก็พี่ต่อยคู่เอกนะครับส่วนน้องต่อยคู่แรกนะครับเปิดหัวกับปิดท้ายเลย นิติกรตัวนี้ก็มวยจากกระบี่ครับซ้อนสวนน้ำทานคีรี15 ปีครับ172 เซนติเมตร ซ้ายเข่าครบเครื่องครับเตะต่อยซ้ายรุนแรงครับประเภทหนักแรงทุกลูกบู๊ดุดันวงในโดยเฉพาะเข่าเนี่ยลูกขวางลูกค้ำลูกแทงเนี่ยดีมากๆครับหัวจิตหัวใจดีครับท่าทรหดดีเยี่ยมเลย3ไฟหลังสุดมีชนะศิลาชัยสทแมนนครระยองที่ช่อง7สีในมวยรอบปูนเสือ ชนะคะแนนยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมที่ช่อง7สีมวยรอบปูนเสือครับ ล่าสุดมาพลาดแพ้คะแนนเจ้าเป๊กปตททองทวีที่ช่อง7สีครับก็30 มิถุนายนที่ผ่านมาก็พลาดตั๋วชิงชนะเลิศนะครับได้นับ8ก่อนนะครับแต่ว่าโดนถือว่ารับอาวุธเยอะไปหน่อยครับไฟล่าสุด คู่ชกครับโชคพิชิตโชติบางแสนหรือว่าวอสุขสันต์ครับจากเพชรบูรณ์ซ้อมวอสุขสันต์ที่เพชรบูรณ์ครับ17 ปี170เซนติเมตร มวยขวาครบเครื่องครับมีทุกลูกวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการตัดสินใจยังไม่เท่าไหร่นะบางที เดินเดินหยุดหยุด กล้ากล้ากลัวนะครับคือไฟไหนเนี่ยเดินบู๊เดินชนเนี่ยต่อยดีมาก3ไฟหลังสุดมีชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่ช่อง7สีชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่ช่อง7ล่าสุดแพ้ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยช่อง7สีล่าสุดเนี่ยถอยเยอะไปหน่อยครับก็ คือไฟที่ต่อยกับใจสิงห์เนี่ยต่อยดีนะชนะใจสิงห์มาได้แบบนั้นพลิกแบบหลายหนึ่งอ่ะแต่ว่าไฟที่ต่อยกับยอดนาทีเนี่ยโอ้โหมวยคือประหยัดอาวุธแล้วก็การตัดสินใจช้ามาก คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยก็ต่อยมาพอๆกันแหละคู่นี้โชคพิชิตตัวนี้ก็ต่อยมานานแล้วกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยก็ดีส่วนลูกแข็งแรงก็ใช้ได้ครับ ต่อยมวยรอบปูนเสือก็ ไฟที่ต่อยกับใจสิงห์เนี่ยต่อยดีนะ ไฟต่อยกับใจสิงห์ต่อยดีแต่ต่อยกับยอดนาทีเนี่ยดูไม่เท่าไหร่เลยการตัดสินใจเนี่ยดูช้ามากส่วนนิติกรไฟล่าสุดได้นับ8แต่ว่าประหยัดอาวุธรับเยอะไปหน่อยครับวันนี้รูปร่างช่วงชก172กับ170ถือว่าไม่ต่างอะไรกันมากครับอายุโชคพิชิตเยอะกว่าเป็นการชิงอันดับที่3ครับถ้าพูดถึงความสด นิติกรก็สดกว่าแล้วครับชนะติดต่อกันมาตลอดเพิ่งมาสะดุดแพ้ไฟที่ต่อยกับเจ้าเป็กไฟล่าสุดนี่เองวันนี้ผมชอบนิติกรส่วนน้ำทานชิลีนะครับจากชนะเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสน นอกได้ในดีจังหวะตีนอกแข้งซ้ายหนักแรงส่วนวงในมีลูกขวางลูกค้ำ มีศอกอันตรายครับทะลุดุดันขยันออกขยันทำท่าตนโหดหัวจิตหัวใจดีครับ จะชนะโชคพิชิตโชติบางแสนครับ ส่วนคู่ที่2ครับสิทธิชัยสเดชะพันธ์ครับพบกับเจ้า ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับเวทพิกัด126ปอนด์ครับ สิทธิชัยสเดชะพันธ์ครับหรือว่าอีสานควานปิงครับขออภัย มวยจากจังหวัดตรังครับซ้อมอยู่สเดชะพันธ์ครับ19 ปีครับ173เซนติเมตรครับฝีมือเข่าครับมีทุกลูกเลยโอ้โหไฟล่าสุดต่อยไว้โคตรดีเลยติดตาเลยเจ้าสิทธิชัย ช่วงนี้ฟอร์มสดมากครับมีทุกลูกจังหวะเตะต่อยรุนแรงมีศอกอันตราย วงในก็จังหวะล็อกคอ เด้งตีถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงมาก ชนะเพชร9ล้านสิงห์มาวินที่สุราษฎร์ครับชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ที่ราชดำเนินไฟนั้นเนี่ยถือว่าคู่ขี้สูสีคาใจกันมาแต่ว่าไฟล่าสุดมาชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ที่ช่อง7สี7กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยขาดลอยเลยถือว่าหายคาใจเลยอ่ะ ต่อยดีมากครับไฟล่าสุด คู่ชกศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์ครับก่อการลวกมวยจากพัทลุงซ้อมอยู่ที่ เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ22 ปี168เซนติเมตรครับเป็นมวยขวามวยเข่าล้วนๆครับล็อกลัดมาตีทะลุดุดันคือสมัยก่อนเนี่ยศักดิ์เล็กตัวนี้ก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของเกียรติเพชรนี่แหละครับต่อยพวก ฤทธิ์นาคาอบจนครพนมชุดนั้นนะครับสมัยก่อนแล้วก็ย้ายศึกไปจิตเมืองนนท์ไฟนี้น่าจะ คือหลังๆเนี่ยน่าจะย้ายกลับมาอยู่เกียรติเพชรเหมือนเดิมแล้วนะเจ้าศักดิ์เล็ก ช่วงนี้ก็ต่อยอยู่เกียรติเพชรไฟนี้ก็เป็นไฟที่3แล้วนะ ศักดิ์เล็กตัวนี้เป็นมวยเข่าแหละครับแฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีประเภทล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาต่อย126ก็ถือว่าทำได้สวยนะ3ไฟหลังสุดมีแพ้พงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็มาชนะนิเชาเอราวัณที่ราชดำเนินชนะ9ล้านสจแดนระยองครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย15มิถุนายนที่ผ่านมา ไฟล่าสุดถามว่าต่อยดีไหมขยันมีลูกฮึด แล้วก็ขยันออกขยันทำแต่ว่าอาวุธมวยทรงมวยเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะวันนั้นเนี่ย9ล้านเนี่ยอาวุธดีกว่าซะด้วยซ้ำเตะเข้าเยอะกว่าอาวุธดีกว่าแต่ว่าลูกขยันเป็นรองเจ้า9ล้านวันนั้นกรรมการให้ลูกขยัน ก็ออกไปที่เจ้าศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับชนะ9ล้านมาวันนั้นก็ต่อยไว้มีแต่ลูกขยันลูกเดินทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าได้ลูกขยันนะครับไฟล่าสุด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงความหลากหลายครบเครื่องก็อยู่ที่สิทธิชัยครับตีนนอกนี่หมัดศอกอันตรายหลากหลายครบเครื่องครับส่วนวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงชื่อมวยการผ่านมวยเดิมๆเนี่ยศักดิ์เล็กเขาจะดังมาก่อนชื่อมวยดีกว่าต่อยมานานแล้วครับก็ เป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงคู่นี้ผมดูว่าความหลากหลายแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มสดสิทธิชัยล่าสุดต่อยดีอ่ะเต็มเวทนะ126ปอนด์ส่วนศักดิ์เล็กเนี่ยเป็นเวทที่ปล่อยๆขึ้นมาปกติต่อยประมาณ123 124นะช่วงนี้ปล่อยมาต่อย126ผมก็ยังมองว่ายังไม่ค่อยเต็มเวทสักเท่าไหร่วันนี้ผมชอบสิทธิชัยนะ หลากหลายครบเครื่องแล้วก็ต่อยที่นี่สม่ำเสมอช่องเจ็ดสี มีลูกหนักลูกแรงตีนนอกหมัดศอกอันตรายส่วนวงในก็แข็งแรงครับวันนี้ผมชอบที่สิทธิชัยครับหลากหลายครบเครื่องจะชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้ครับ ส่วนคู่ที่3ครับคู่นี้ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่23นะครับโอ้โห เป๊กปตททองทวีพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม113ปอนด์ เจ้าเป๊กเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ต่อยมวยรอบใหม่ๆเลยว่ามีโอกาสเข้าชิง มีโอกาสเข้าชิงเยอะมากเพราะว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่าเพื่อน แต่ว่าเจ้ายอดนาทีเนี่ยครับเป็นประเภทม้ามืดเลย วันนี้ตัวเต็งเจอกับม้ามืดเลยครับก็นัดชิงนะครับคู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมาแล้วครับในมวยรอบปูนเสือนี่นะครับแต่เราไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เป๊กปตททองทวีเป๊กเพชรสมนึกครับจากยโสธรซ้อมเพชรสมนึกที่101ครับ19ปี164เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าซ้ายเข่าอาชีพมีทุกลูกครับเตะต่อยรุนแรงตีนนอกหนักแรงทุกลูกส่วนวงในก็มีศอก แล้วก็โดยเฉพาะลูกขวางหน้านี่แหละครับแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆขวางแล้วฟันขวางแล้วเสียบ ชนะยก 2 ฉลามเงินสิงห์มาวินที่ช่อง7สี แล้วก็มาชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่ช่อง 7 ชนะนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่อง7สี 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดเนี่ยโดนนับ 8 ก่อน แต่ว่าไล่ยำแทบทุกยกเลยวันนั้นโอ้โหต่อยดีมาก คู่ชกยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมครับนาทีโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับมวยจากสุโขทัยซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมครับ16 ปี 168 เซนติเมตรครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีครับจุกจิกชกยากตีนอกล้วนๆมาต่อยมวยรอบปูนเสือใหม่ๆในวงในไม่เอาเลยนะตัวเนี้ยโดนขวางโดนเข่าเนี่ยไม่ค่อยดีเลยแต่ช่วงนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะครับยิ่งต่อยยิ่งเก่งอ่ะ แพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีที่ช่อง7สีแพ้แล้วก็มาชนะยก4สายนาทีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ช่อง7ชนะโชคพิชิตโชติบางแสนที่ช่อง7ครับ30 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เจ้า เป๊กเคยชนะคะแนนมาต่อยกันเมื่อวันที่14 มกราคมปี 67 ในมวยรอบปูนเสือ 3 ยก เจ้าเป๊กเนี่ยโอ้โหเดินขวางเดินค้ำวงในเนี่ยเอาอยู่เลยคือมวยเนี่ยแพ้กันที่วงในเลยตีนอกยังพอตั้งโต้สู้ได้แต่ลูกแข็งแรงวงในเนี่ยเสียเปรียบเจ้าเป๊กเนี่ยชัดเจน วันนี้เป๊กขึ้นมาเล็กกว่าครับแต่ว่าลูกแข็งแรงการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะครับ วันนี้ผมก็ชอบไปที่เป๊กปตท.ทองทวีครับติดตามมาตั้งแต่ต่อยมวยรอบนัดแรกจนถึงนัดชิงครับวันนี้ผมดูว่าถึงแชมป์ครับก็ต้นๆอาจจะพอคู่ขี้สูสีแต่เสียสีปะทะกันไปแล้วไม่น่าจะต้านเจ้าเป๊กอยู่ครับวันนี้ชอบมากๆจะชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม ส่วนคู่ที่4คู่เอกครับต่างศึกต่างสายวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือว่าปอเพชรศิริครับพบกับเจ้าเพชรศิลาวรชาครับ122 ปอนด์ครับเป็นเวทปล่อยๆสบายๆทั้งคู่เลย วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีปอเพชรศิริครับมวยจากจังหวัดกระบี่วัย19 ปี170 เซนติเมตรเป็นมวยขวา จังหวะฝีมือเข่าครับมีทุกลูกหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีประเภทจุกจิกชกยาก ตัวนี้เนี่ยเป็นพี่ชายของเจ้านิติกรคู่แรกนะครับ ก็พี่กับน้องต่อยวันเดียวกันเวทีเดียวกันเลยวันนี้ วุฒิกรตัวนี้ช่วงนี้ก็ฟอร์มสดนะครับฟอร์มสด หลักเหลี่ยมความเป็นมวยดี มีทุกลูกครับชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่อ้อมน้อยชนะยก3ทูโมโลกอการลวกที่สุราษฎร์ชนะชายโทนวรชาที่ราชดำเนินครับ4 กรกฎาคมที่ผ่านมาคู่ชกเพชรศิลาวรชาศิษย์สารวัตรเสือครับมวยจากอุดรซ้อมวรชา19 ปีครับ170 เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเข่ามีทุกลูกครับซ้ายเคอร์ฟิวครับตัวนี้ศอกอันตรายมากๆมีช่วงหนึ่งฟันศอกชนะน็อกคู่ชกมาประมาณ 7-8 ไฟต์รวดอะตัวนี้ ก็ฟอร์มสดมากๆนะครับช่วงนี้ก็ ฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังเริ่มกลับมาเข้าฝักแล้วกำลังเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ3ไฟหลังสุดเนี่ย แพ้ดีเซลเล็ก เพชรยินดีคาเดมี่ครับที่ปัตตานีครับชนะ เดชเพชรมวยเดช789ที่ราชดำเนินวันนั้นต่อ1ปอนด์3ยกโดนเยอะแต่ว่ายก4โอ้โหไล่แทบจะยำอ่ะต่อยดีมากยก4ยกเดียวเลยฉายชุดเดียวเลย ชนะเพชรสยามจอพัทยาที่ราชดำเนิน4กรกฎาคม3ยกขาดไม่น่าเชื่อนะไฟล่าสุดเนี่ยเพชรสยามเนี่ยสู้ไม่ได้เลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ กระดูกการผ่านมวยต่อยมาหลักร้อยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการผ่านมวย เบอร์มวยลึกๆแล้วเนี่ยผมดูว่าเจ้าเพชรศิลาเนี่ยดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพชรศิลาเนี่ยดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าพูดถึงการผ่านมวยต่อยสายเพชรยินดีเนี่ย ไล่มาตั้งแต่นู่นเลยเสาเอกเสาโท ปืนกลกุมารดอยโอเล่เล็กปังตอ สถานเมืองเล็ก ฉัดเพชรพวกเนี้ยต่อยมาหมดแล้วนะเจ้าเพชรศิลาตัวนี้ พวกฉัดพลอยอย่างเงี้ยต่อยมาหมดแล้วนะแล้วก็เคยชนะมาด้วยนะ ต่อยกระดูกดีๆเนี่ยผ่านมาหมดแล้วครับ คือถ้าพูดถึงตีนนอกวันนี้ผมดูว่าคู่ขี้สูสีแต่ถ้าพูดถึงไฟล่าสุดต่อยไว้ดีมากๆอ่ะเจ้าเพชรศิลาเนี่ยติดตาเลยต่อยกับเพชรสยามเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเพชรสยามเนี่ยจะแพ้ขาดขนาดนั้นอ่ะ ฝีมือตีนซ้ายจัดจ้านครับส่วนเจ้าวุฒิกรเป็นมวยขวาคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรศิลาวรชานะเวทสบายๆครับวุฒิกรเนี่ยเคยเป็นแชมป์118 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีนะครับแต่ว่าสละแชมป์ไปเพราะว่าทำน้ำหนักไม่ได้เพราะว่าเวทน้ำหนักเนี่ยใหญ่แล้วก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาคุม118ไม่ได้แล้วก็เลยปล่อยขึ้นมา 2-3 ไฟต์เนี่ยต่อย121 ปอนด์นะครับส่วนเจ้าเพชรศิลาต่อยประมาณ119 121 ปอนด์ ก็ประมาณนี้ครับเคยต่อยกับพวกดีเซลเล็กใน122นะแต่ว่าวันนี้ต่อยกลางวันต่อย122 ปอนด์ก็ถือว่าไม่ได้คุมอะไรมากน้ำหนักสบายๆเลย ผมมองว่าไวกว่าครับวันนี้ตีนซ้ายจัดจ้านแล้วก็ที่สำคัญมีศอกอันตรายการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรศิลาวรชาไม่หมดแรงอย่างเดียวครับวันนี้ผมดูว่าดีกว่าเคยมาต่อยช่อง7สีไปแล้วตั้งแต่ปี62นู่นเลยครับวันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งน่าจะในรอบ 4-5 ปีนะครับวันนี้ผมออกไปที่เพชรศิลาครับจะชนะวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีผมดูว่าดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปมวยรักมวยชอบใส่คู่ในรายการนะครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ครับส่วน3ดาวแล้วก็5ดาวแล้วก็เรทราคาเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดให้แฟนมวยกันอีกรอบนะครับ สรุปมวยชอบ4คู่ในรายการครับคู่แรกชอบไปที่นิติกรส่วนน้ำทานคีรีครับจะชนะโชคพิชิตโชติบางแสนครับคู่ที่2ชอบสิทธิชัยสเดชะพันธ์จะชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มคู่3ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครับชอบที่เป็กปตททองทวีครับจะชนะยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมคู่ที่4คู่เอกประจำรายการต่างศึกต่างสายผมชอบไปที่เพชรศิลาวออุระชาครับจะชนะพุทธิกรส่วนน้ำทานจิรี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบพระคุณมากครับ